นะฮะอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตว่า เราก็ต้องทำใจนะว่า ยิ่งนาน มันก็ยิ่งยากขึ้นยากขึ้นไปเรื่อยๆ คราวนี้มัน มีตัวอย่างเรื่องของ ภาระจำยอมนะครับที่อยากจะให้ จะยกตัวอย่างให้ดูก็คือ ในเรื่องของภาระจำยอมเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าการนับระยะเวลาในการครอบครองปรปักษ์หรือการนับระยะเวลาในกรณีที่เดินเพื่อเอาภาระจำยอม ถ้าเกิดสมมุติว่า จะนับต่อกันเนี่ย นับได้ไหม พ่อเดินมา5ปีหรือว่าพ่อครอบครองมา5ปีแล้วพ่อตาย ลูกครอบครองต่อ5ปีหรือลูกเดินต่อ5ปีเนี่ยนับต่อได้ไหม อย่างครอบครองปรปักษ์เนี่ย ทำได้ไหม ได้ไหมครับ ได้ ถ้าพ่อเดินมา5ปี ลูกเดินมา5ปีก็รวมเป็น10ปี แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า กครอบครองปรปักษ์ที่ดินขอ5ปี แล้วกทิ้งไป คือถ้าเราบอกว่าลูกมาครอบครองต่อเนี่ยอันนี้ได้นะ ถ้ากครอบครองปรปักษ์มา5ปีแล้วกทิ้งไป ขอก็เลยเข้าครอบครองต่อไปอีก6ปี อันนี้ได้ไหม ได้ไหม ทิ้งไปแล้วนับต่อได้ไหม ไม่ได้นะครับคือการนับต่อเนี่ยเอาผมไม่หาข้อสอบแล้วผมเอาตัวบทดีกว่า ขี้เกียจเปิดหาครับ1384ใช่ไหม 1385 1385ถ้าโอนการครอบครองให้แก่กัน ผู้รับโอนจะนับระยะเวลาซึ่งผู้โอนครอบครองอยู่ก่อนนั้นรวมเข้ากับระยะเวลาของตนก็ได้ ถ้าผู้รับโอนนับรวมเช่นนั้น และถ้ามีข้อบกพร่องอย่างไรก็จะยกขึ้นต่อสู้ ได้ คือพูดง่ายๆว่า โอนการครอบครองเนี่ย นับต่อได้ไหม ได้ โอนการครอบครองนับต่อ ได้ แต่ถ้าแย่งการครอบครอง นับต่อไม่ได้ ถ้าคนหนึ่งครอบครองแล้วหยุดครอบครองอีกคนหนึ่งเข้ามาครอบครองต่ออันนี้ใช่โอนไหม ก็ไม่ใช่โอน แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า เป็นเรื่องของคนหนึ่งครอบครอง แล้วขายสิทธิ์ครอบครองแล้วก็ส่งมอบให้อีกคนหนึ่งโอนไหมอันนี้ โอน นะครับอันนี้เรื่องโอน หลักคืออย่างเงี้ยนะครับ บางทีจะจำสับสนกันนะครับเรื่องการโอนการครอบครองเนี่ย สมมติอย่างพ่อครอบครองมา5ปีลูกครอบครองต่อมาอีก6ปี จะได้ไหม บางคนก็ตอบบอกไม่ได้ นะครับ อันเนี้ยโอนการครอบครองเนี่ย ได้ คราวนี้ถ้าเกิดขาดการครอบครอง ถ้าผู้ครอบครองขาดการยึดถือทรัพย์สินโดยไม่สมัคร และได้ทรัพย์สินคืนภายใน1ปี นับแต่ขาดการยึดถือนะครับ ท่านไม่ถือว่าการครอบครองสะดุดหยุดลงอันนี้หมายความว่ายังไง สมมุติว่าในกเนี่ย ในก ครอบครอง มา5ปี พอในกครอบครองมา5ปีในกถูกในขอ บุกรุก ในขอมาบุกรุกซ้ำเข้าไปอีกในกเนี่ยบุกรุกเข้ามาแล้วและครอบครองมา5ปี นายขอมาบุกรุกซ้ำ แต่ว่าในกก็ไปแจ้งความตำรวจ แล้วก็ได้การครอบครองกลับคืนมาภายใน1ปี หรือ ได้คืนโดยฟ้องคดีภายใน1ปี เพราะถ้าเกิดฟ้องคดีปีหนึ่งมันไม่จบอะ แต่ถ้าฟ้องภายใน1ปีแล้วได้คืนมา ก็ถือว่าการครอบครองไม่สะดุดหยุดลง คือการครอบครองมันไม่ สะดุดหยุดลงนะครับ 1299เนี่ยจุดที่ จะมีปัญหาก็คือ ถ้าเกิดครอบครองปรปักษ์ที่ดินจนได้กรรมสิทธิ์ บุคคลภายนอกผู้สุจริตเสียค่าตอบแทน จดทะเบียนโดยสุจริต คนที่ครอบครองปรปักษ์ยกอ้างบุคคลภายนอกไม่ได้ แต่ถ้าเป็นภาระจำยอม เดินผ่านที่ดินคนอื่นเข้ามาครบ10 ปี เจ้าของที่ดินเขาขายที่ดินไป คนซื้อสุจริตเสียค่าตอบแทนไม่รู้ว่าที่ดินแปลงนี้ถูกเดินผ่านมา10 ปี คนซื้อ ได้ที่ดินไปโดยปราศจากภาระจำยอมเลยไหม ปราศจากไหม ไม่ปราศจากภาระจำยอมเพราะอะไรครับ เพราะมันเป็นสิทธิ์คนละประเภทกันที่ศาลฎีกาใช้เนี่ยคือใช้คำว่าเป็นสิทธิ์คนละประเภทกัน นะครับ จุดที่ สำคัญก็มีอีกจุดหนึ่งคือเรื่องของ การจำกัดกรรมสิทธิ์ การจำกัดกรรมสิทธิ์กับภาระจำยอม ต่างกันยังไง จุดที่สำคัญที่สุด การจำกัดกรรมสิทธิ์เกิดโดยผลของกฎหมาย ถ้าจะให้การจำกัดกรรมสิทธิ์มันหย่อนลง ลดลง ต้องไปจดทะเบียน เช่น เราเป็นเจ้าของที่ดินแปลงหนึ่ง มีที่ดินที่เป็นที่ดินตาบอดอยู่ข้างใน เขามีสิทธิ์เดินผ่านที่ดินเราสู่ทางสาธารณะซึ่งเป็นที่ดินที่ใกล้ที่สุด การที่เขามีสิทธิ์เดินผ่านที่ดินเราออกสู่ทางสาธารณะที่ใกล้ที่สุดที่เราเรียกว่าทางจำเป็นเนี่ย ทางจำเป็นเป็นจำกัดกรรมสิทธิ์หรือภาระจำยอมครับ ทางจำเป็นเป็นจำกัดกรรมสิทธิ์หรือภาระจำยอม เป็น จำกัดกรรมสิทธิ์นะครับ การจำกัดกรรมสิทธิ์เนี่ย ต้องจดทะเบียน มันถึงจะหายไปได้การจำกัดกรรมสิทธิ์ต้องจดทะเบียน มันถึงจะหายไปได้ แต่ถ้าเกิดเป็นภาระจำยอมเนี่ย ต้องจดทะเบียน มันถึงจะบริบูรณ์ขึ้นมาเป็นภาระจำยอม หรืออาจจะต้องเดินให้มันครบ10 ปีมันถึงจะได้ภาระจำยอมโดยกฎหมาย ได้ภาระจำยอมโดยอายุความ ที่ดินที่มีนส.3ถ้าจะเดินเอาภาระจำยอม ต้องเดินกี่ปี ฮะ ถ้าแย่งเนี่ย ปีเดียว แต่ถ้าเดินต้อง10 ปีครับเพราะ ว่าเดินเนี่ย ไม่มีกฎหมายบัญญัติไว้เฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของภาระจำยอมกับที่ดินมือเปล่า มันก็เลยต้อง10 ปี แย่งที่ดิน มีนส.3แย่งจนได้ที่ดินไป บนที่ดินมีบ้าน ได้บ้านไหม ได้ไหม ได้เพราะอะไร ได้เพราะ ส่วนควบบ้านเป็นส่วนควบครับ คือเราต้องพยายามเนี่ยคือเวลาเรา มี เราต้องพยายามตอบให้ได้ตรงที่ว่าเหตุผลเพราะอะไรเพราะอะไรเนี่ยต้องตอบให้ได้นะครับแล้วไม่ต้องตอบเยอะ คือ แย่งที่ดิน แล้วได้บ้าน เพราะบ้านเป็นส่วนควบของที่ดิน แค่นี้พอแล้ว นะครับ ไม่ต้องไปสาธยาย10 หน้านะครับ คือ เขียนตอบข้อสอบเนี่ยเขียนให้สั้น แล้วจะได้คะแนน เขียนให้สั้น เขียนให้มันได้ระยะเวลากับ10ข้อเนี่ยพอดี ประมาณนั้นน่ะมันจะดีที่สุด ข้อหนึ่งก็ประมาณหน้าหนึ่งถึงหน้าครึ่ง หน้าหนึ่งถึงหน้าครึ่งแค่นี้ แล้วมันจะเสร็จ10ข้อภายใน4ชั่วโมงพอดี อันนี้ผมก็ลองแล้วนะครับ มันก็จะเสร็จประมาณนี้พอดี ถ้าเขียนมากกว่านี้ มันก็จะเขียนไม่ทัน ถ้าเขียนน้อยกว่านี้ สาระสำคัญก็จะหายไป อันนี้ก็คือจุดที่จะฝากไว้นะครับ แล้วก็ อันนี้คือตัวอย่างที่เรา มาพูดคุยกันนะครับและยกตัวอย่างให้เห็นว่าเวลาเขียนตอบข้อสอบเนี่ย ที่เราบอกว่าเอาข้อเท็จจริงมาปรับเข้ากับข้อกฎหมายให้เหตุผลประกอบแล้วสรุป เรา เขียนยังไง เราทำยังไง ส่วนต่อไปเนี่ยนะครับ ในฎีกาใหม่ที่จะหามาอัปเดตให้นะครับเดี๋ยวผมจะหามาอัปเดตใน Open Chat ที่เปิดขึ้นใหม่นะครับ คือที่ต้องไปเปิด Open Chat ใหม่เพราะว่าไอ้ตัวไลน์กลุ่มเนี่ย มันถูกจำกัดจำนวนอยู่ที่ไม่เกิน500คน ถ้าเกิดเป็น Open Chat เนี่ยจำนวนมันได้ถึง 5,000 คือ อย่าหวงความรู้ครับ เรา รู้อะไร เราช่วยกันใส่เข้าไป ทุกคนรู้ทุกคนสอบ สอบแล้ว มัน อย่างที่บอกอ่ะ ยังไม่เคย เต็มบรรจุไม่ได้ยังไม่เคยมีนะครับ มีจำนวนที่นั่งพอที่เราสอบได้ แต่เราสอบกันไม่ได้เอง นะครับเรายังสอบกันไม่ได้เอง ถ้าเราพัฒนา ผมว่าเราทำได้นะครับผมว่าเราทำได้เพราะว่า ปัจจุบันนี้ในเรื่องของการเรียน ในเรื่องของการสอน เราปล่อยปละละเลยเกี่ยวกับเรื่องการเขียนตอบข้อสอบเนี่ย มามากพอละ เราปล่อยปละละเลยเราไม่ได้สนใจกันเลยว่าการเขียนตอบข้อสอบที่ดีควรจะทำยังไงอะไรยังไงเราไม่ฝึกกันไม่ทำกัน ถ้าเราเริ่มฝึกเริ่มทำ นะครับเริ่มฝึกเริ่มทำ อีกหน่อย เราก็ทำข้อสอบได้ ผมเชื่อนะ ว่าทำได้เพราะว่า ไม่มีใครสามารถเขียนเก่งภายใน ข้ามวัน เราฝึกเขียนแล้วมาอ่านคำตอบของคนอื่น ฝึกเขียนแล้วมาอ่านคำตอบของคนอื่น คำว่าอ่านคำตอบของคนอื่นก็คืออ่านตามธงอะนะครับ และเราก็จะมีพัฒนาการเพิ่มขึ้น ก็ฝากไว้นะครับ แล้วก็ส่วนฎีกาใหม่ๆเนี่ย ผมจะอ่านแล้วก็จะมาอัปเดตฎีกาที่มันกลับหลัก กับอะไรเนี่ย คือช่วงนี้ยังทำให้ไม่ทันเพราะว่าต้องมาดูหลายอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวพอไม่มีบรรยายแล้วเนี่ยก็จะ แต่เดี๋ยวอีก2 อาทิตย์ก็ต้องไปบรรยายที่เนต่ออีกแล้ว แต่จะพยายาม เอาฎีกาที่มันกลับหลักเดิมเนี่ย มาลงและเทียบกับฎีกาเก่า แล้วให้รู้ว่าถ้าออกข้อสอบมาต้องตอบตามฎีกาใหม่นะ อย่างกรณีนักโทษอย่างเงี้ย นักโทษให้เพื่อนนักโทษเขียนฎีกา ที่ผ่านมาศาลฎีกาไม่เคยรับวินิจฉัย พิพากษายกฎีกาหมด ปัจจุบันนี้นักโทษเขียนฎีกาให้ ศาลฎีกาสั่งให้ไปแก้ไขครับ สั่งให้ไปแก้ไข โจทก์ลืมลงชื่อ แต่ก่อนบอก เมื่อคดีเสร็จการพิจารณาในศาลชั้นต้นแล้วหมดเวลาที่จะแก้ไข เดี๋ยวนี้ก็สั่งให้ไปแก้ไข คือพูดง่ายๆว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย ศาลจะ พยายาม ไม่ใช้วิธีพิจารณาความมาตัดสิทธิ์คู่ความ พูดง่ายๆอย่างนี้ จะพยายามไม่ใช้วิธีพิจารณาความมาตัดสิทธิ์คู่ความ จะให้สิทธิ์ ค่อนข้างมากนะครับ หลายๆเรื่องนะครับ ไม่ลงชื่อ ลงชื่อโดยไม่มีใบอนุญาต อะไรต่างๆเหล่านี้ คือเดิมเนี่ยไม่เคยรับวินิจฉัยเลยทนายไม่มีอำนาจอย่างเงี้ยแต่ก่อนก็บอกก็ไม่รับวินิจฉัย เดี๋ยวนี้ ส่งกลับไปแก้ไขหมดเลย นะครับ ก็คือ ให้เห็นภาพรวมๆว่าแนวโน้มปัจจุบัน จะ ไม่ให้แพ้กันที่ เทคนิค ให้สู้กันในเนื้อหาจริงๆจะพยายามไม่ให้แพ้กันโดยเทคนิคจะให้สู้กันที่เนื้อหา นะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวจะไปอัปเดตใน Open Chat เรื่อยๆนะครับถ้ามีเดี๋ยวจะ อัปเดตไปเรื่อยๆ ก็ดีก็มี มีช่องทางนี้มาก็จะได้เปิดช่องทางไว้สำหรับ เผยแพร่แล้วก็ แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับถ้าท่านเจอฎีกาไหนที่มันกลับหลัก ท่านก็ใส่มาด้วยถ้าผมยังไม่เห็น นะครับ ก็วันนี้คงจะยุติไว้เท่านี้นะครับก็ขอบคุณมหาวิทยาลัยศรีปทุมและก็ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะครับครับสวัสดีครับ